เฮ้ยถ้าพูดไม่รู้เรื่องอย่างนี้นะอย่าคุยกันเลยดีกว่า เฮ้ย พี่อะไรเนี่ย เฮ้ยคน
คิวจะสัมภาษณ์
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวขอก่อน เฮ้ยนี่ก็อีกคนอะไรบอกให้รู้เรื่องหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุยกันโอเคป่ะ ฮัลโหล
โอ้ย เฮ้ยทำไมเรื่องเยอะอะเมื่อกี้ก็อะไรก็ไม่รู้แล้วอะ เออเข้าใจเข้าใจแต่แบบว่าเฮ้ยพี่หยุดถ่ายก่อนได้ปะ เฮ้ย พี่ผมขอ เออแล้ว เออช่วงนี้แบบว่าอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด เออรู้แล้วรู้แล้วทำไมต้องย้ำกันนักกันหนาวะ ก็บอกว่าไม่ว่าไงคนมันงานเยอะเข้าใจปะเนี่ย
เดี๋ยวมีเวลาก็ไปหาไง โอ้ แค่นี้นะ นี่ยังถ่ายอยู่เหรอ เฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ฮัลโหลครับ ครับพี่ตุ้ย อ๋อทำงานอยู่ครับโอ้ย รายการแบบว่าลิงก์เลยพี่ เรียบร้อยลูกค้าครบ สปอนเซอร์เต็มครับ เดี๋ยวจัดให้เลยถึง 2 ทุ่มครับพี่ตุ้ยครับ โอเคครับสวัสดีครับ เฮ้ยพี่ ผมบอก เฮ้ยรู้เรื่องได้ปะเนี่ย จะถ่ายอะไรกันนักกันหนาวะ
ไม่เสียดายครับ
เสียดายเลย ของฟรี seedspace เขาแจกฟรีรู้เรื่องหมดเนี่ยโอ้
อุ้ย
อยากได้ก็เก็บเอา
คิว
อะไรพี่
ไม่เสียดายเหรอ
เสียดายอะไรโอ้ของหาง่ายของฟรีอย่างเงี้ย seedspace เขาแจกฟรี ไปเบิร์ดทำงาน ลุงเสีย